เบิ่งยังอยู่
ประเด็นนั่นแหละ
ประเด็นอีกแล้ว ยังบ่จบอยู่บ่เดียวนี่
เดี๋ยวว่าพ่อชิตะพูดเรื่องของลูกน้ำไง
บ่
ว่านำเสนอ
อ่า
ไม่เรียกอะไรก็ประเด็นไม่ถูกต้อง
<coughs> อ๋อ
พูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรจิตตะ
อ่าบอกไปเรื่อยเปื่อยเอายอดวิวบ่
เออ ไม่รู้
พอชิตาบ่นี่
เออพ่อชิตะ
โอ้ นี่ครับพอชิตาชุมแพจัดหนักอีกแล้ว
คิดว่าลูกน้ำพูดไม่ถูกต้องนะฮ่าฮ่าฮ่า
มา อ๋อคอมเมนต์บ่
คอมเมนต์ นำเสนอเวลาก็ก็นำเสนอแบบคุยเอาจากเรื่องดราม่าของ
อืม
วัดโจมาคุยอะไรนั่นแหละยกประเด็นมา
<coughs> อ๋อ เอาเรื่องพวกนั้นเรื่องพวกนี้ดราม่าพวกนั้นพวกนี้มาอยู่ในช่องเจ้าของ
เออเออแต่ว่า นำเสนอ นำเสนอที่มัน
นำเสนอบ่สิ่งบ่ถูกต้อง
เออเรียบเรียงไม่ถูก
เออบ่คือช่องบ่าวพันธุ์เด้
เออ
<laughs> เออ
แบบสดๆร้อนๆไม่เออ
สดเอาบอสโจไลฟ์สดอยู่เลย ขอเบิ่งบ่
อืม เนี่ย
นี่ครับนี่ครับบอสโจครับกำลังไลฟ์สดนะครับนี่ครับกำลังเดือดครับบอสโจ ครับ อ่า เอฟ ซี กับเดือดด้วยกันครับนี่เขาหน้ามอง นะ <coughs> นี่ครับเขาไปเบิ่งบอสโจเลยครับด่วนๆเลยนะครับ ส่องรักเลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ตอนนี้
นี่ครับบอสโจครับของขึ้นครับตอนนี้ เราก็เป็นแต่โมโหนะครับเหมือนเห็นเราโพสอยู่ เอาช่องหนึ่งว่าวงหนึ่งวงสองมาตีกันเนาะ แม่นบ่ ไปโพสเหรอเอามาตีกันทะเลาะกันเองเนาะ อืมไปเขาวงสอง มันอยู่วงหนึ่ง ไปเขาวงหนึ่งมันอยู่วงสอง เฮ็ดให้ศิลปินเขาแตกแยกกันน่ะ <coughs> ผมก็เบิ่งอยู่นะครับเบิ่งแต่ละช่องรวบรวมข้อมูลมารวมรวบกันครับ ผู้อยู่กลางเขาลำบากนะครับผู้อยู่กลางอ่ะเนาะแม่นบ่ล่ะเขาหน้ามองจะว่าว่าอ้าวจะมีความเห็นจังได
ใช่แล้ว อืม
<coughs> ลำบากกันเนาะแม่นบ่ล่ะคือบอสโจแล้วว่าแล้วถูกต้องแล้วครับ เอฟ ซี วงสองมาถล่มวงหนึ่งวงหนึ่งไปถล่มวงสอง อ่าซุ่มเฮ็ดหัวข่าวก็
ยังเลยขึ้นไปหน้างานก่อน
ซุ่มเฮ็ดหัวข่าวก็ ก็เว้าแต่ในทางที่นี่ครับ ยุตะแคงแม่นบ่
ไอ้อย่างที่ ไอ้อย่างที่ผมเนี่ยโอนตังไปเนี่ย
อ่า
ไม่รู้ถึงมือน้องหรือเปล่าเออ
อ่า
เออก็เนี่ย
เจ้าโอนไปกันแม่นบ่ เออเออแต่เฮาบ่เอ่ยว่าบัญชีไปเนาะ
เออนี่
เฮาเฮาก็โอนไปกันเนาะ
ฮะ
เออนี่ครับ
ไม่ใช่น้อง ไม่ไม่เจ็บเดี๋ยวเจ็บให้ เออไม่ใช่ไม่เจ็บแล้วเจ็บให้
ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับมันหามองนี่ครับเห็นบ่
โอ้ยอะไรอ่ะ
เราก็เคยโอนเจ้าเคยโอนกัน
โอน
อ่าโอนมาไล่ไป
อ้าวอ้าวผมไม่ได้ว่าอะไรนะคือถ้ากรณีที่ดีอย่างกรณีกลุ่มฟ้าใสเนี่ยอ่ะบ้านนักเพื่อนที่ผมสั่งไปเนี่ย
<coughs> อ่าอ่า อ่าอ่า
ถ้ามันเข้าบัญชีแม่ไอ้หน่อยหรืออยู่ในกลุ่มเนี่ย
อืมอืม
เราเป็น เอฟ ซี เราก็อยากสนับสนุนน้องเพราะมันขึ้น
อ่าอ่าอ่าสมมุติน้องแม่นบ่ล่ะอ่าบ่ว่า แต่แต่เฮาแต่เฮาบ่ได้ว่ากลุ่มผู้ใดแม่นบ่ล่ะ
ขึ้นชื่อ เออเรามันขึ้น
แต่แต่แต่เฮาก็ซื้อเสื้อเนาะแม่นบ่ล่ะ
นะมันซื้อเสื้อซื้อเสื้อไปแต่ว่าตอนเนี้ยเราเราเห็นบัญชีเนี้ยมันขึ้นชื่อ
อ่า
ขึ้นชื่อแม่หน่อย
อืมอืม
บัญชีแม่หน่อยเอง
อ่าอันนี้ชัดเจน
เออลงลงลงท้ายด้วยสี่ศูนย์สี่เนี่ย
อ่า อันนี้ชัดเจน
เออชัดเจน
สิกลุ่มใดก็ตามแต่ว่าเป็นบัญชีแม่น้อยแม่นบ่ล่ะ
เออ เออแต่ราคาเสื้อมันก็เท่าเดิมมันแหละแต่มันถ้ามันถึงมือน้องหรืออะไรเนี่ย
อ่า อ่าก็ อ่า ก็ดีใจแม่นบ่
ดีใจ
อ่า
เพราะว่าผมเปิดอยู่ผมเข้าไปในกลุ่มของ บ้านฮักฟ้าใสไลน์อ่ะ
อืม
แต่ คนที่เดินเรื่องหรือเป็นแอดมินของเสื้อเนี้ย
อืม
ไม่คืนนี้ว่าโทรศัพท์ไปหายอยู่ใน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 
อ่า
ที่จัดงานแต่ไม่รู้ว่าเขาออกคานเด้งออกเด้งออกหรือเปล่าเพราะว่าเขาเรียกอะไร
อืม อืม
สี่องค์สี่อะไรนั่นน่ะองค์กรอ่ะมันมีตอนนี้วัดโจเล่นอ่ะฟ้าใสหญิงพารวยเพราะว่าอยู่ในกลุ่มที่
อืม อ่า
เรียกอะไรกลุ่มที่
อ่า
ทำให้ เอฟ ซี แตกแยกกันนะทะเลาะกันวงหนึ่งวงสองเออเออ
อ๋อนี่พ่อก็มาวิเคราะห์ซื้อนะครับบ่หมู่ผมบ่ได้โจมตีผู้ใดเด้
ไม่ได้โจมตีแต่ว่าเออ
อ่าแต่ว่าว่าว่าพื้นว่าเนาะเห็นเขา
เราเป็น เอฟ ซี ที่ว่าอยากช่วยดูแลน้อง
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออใช่ไหมล่ะ
เขา เอฟ ซี ห่างๆ
เออ เอฟ ซี ยังไง
แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดโอนเงินไปให้น้องก็อยากให้ถึงมือน้องแม่นบ่ล่ะ
ต้อง
เออคือบอสโจบอกครับ มันต้องเป็นบัญชีเดียวเนาะ
ไม่ โอนนี่คือเราโอนไปทำบุญ
อ่าอ่า
อยู่ที่วัดวัดเวิร์ดเวิร์ดอะไรนี่แหละเออถ้ามันไปถึงวัดหรืออะไรเนี่ยมันก็ดีดีใจเราก็ได้บุญได้ทาน
อืม ก็ดีใจนำแม่นบ่ล่ะ เหมือนบอสโจบอกแหละว่ามันต้องเป็นบัญชีแม่หน่อยบัญชีเดียว
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออ
อีกช่องหนึงก็ต้องเป็นพ่อกันใช่ที่เขาไว้ใจได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
บางคนน่ะไปปักบัญชีเจ้าของแหม
อืม
บันสมมุติว่าได้ห้าหมื่นไปให้น้องสองหมื่นจังซี่แม่นบ่ล่ะ อ่า นี่กำลังเป็นแบบนี้ตอนนี้แม่นบ่ล่ะที่เขาดราม่ากันอยู่ตอนนี้มันกำลังเป็นแบบนี้นี่บอสโจเราถึงต้องออกมาจัดการแม่นบ่ล่ะ อ่าคือจังเจ้าในฐานะนี่ฐานะ เอฟ ซี กันแม่นบ่ แม่นบ่ล่ะเจ้าก็เว้าในฐานะ เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะ
คืออ่าอย่าง
อ้าวเสือหมู่ก็สนับสนุนมาจะเคยโตแล้วแม่นบ่ล่ะ
ดูบัญชี อย่างเงี้ย
<coughs> อ่า
อย่างเงี้ยเอาถาม เขาโอนมาให้ผมอะ
อืม
อย่างน้อยกูก็ต้องหักค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
อ่า
ร้อยร้อย
การดำเนินการ
เออ
จะดำเนินการหยังแม่นบ่ล่ะ
อ่ะ ว่าแล้วแต่มันก็มีผลที่เราได้ด้วยเขาโอนให้เขาให้น้องหญิงสามร้อย
เออ อ่า อืม
ให้ผมร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยอ่าผมก็มีส่วนหนึ่งห้าสิบแต่ว่าเออ
อ่า แม่นบ่ล่ะ
โอนไป คนเราอ่ะสินน้ำใจอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วแหละ
อ่า อ่า ว่ากันไปแม่นบ่ล่ะแต่หมายถึงว่าบอสโจนี่เห็นบ่เราบ่อยากให้
เออ
เอฟ ซี ตกเป็นเหยื่อ
อืม
เป็นเหยื่อหมายถึงเหยื่อช่องที่คนแบบบ่บริสุทธิ์ใจบ่ได้บอกว่า
อืม
บ่แม่นว่าบ่ฮักน้องไอ้บ่ไปใจบอกว่าฮักน้องฮักน้องอยู่
แต่
แต่ว่าไอ้หักหัวคิวอ่า
ยุ่งแยงแต่แข็งด้วย
แล้วก็ยุแข้งแตกตะคริวกันจังซั่นจังซี่แม่นบ่ล่ะแต่ว่า นี่ของผมนี่เว้านี่บ่ได้หมายถึงช่องผู้ใดนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าที่บอสโจเราวิเคราะห์แม่นบ่ล่ะ เนี่ย
เรา เอฟ ซี มาคุยกันเรามาคุย
อ่าเว้าเว้าดีแต่ว่าแบบแต่ไปยุยุช่องนั้นช่องนี้แหม <coughs> นี่นะครับ
อืม
เนี่ย เห็นบ่ครับบาง
นี่ไง อืม
อืมเห็นบ่เห็นบ่ <coughs> บางคนก็ว่าอ่าช่องนี้ฮักลูกสาวแม่นบ่คือช่องบ่าวพันธุ์นี่แหละว่าฮักฮักฮักแม่นบ่ล่ะ
จะ
ผมปักเลขบัญชีผมเดี๋ยวผมเอาไปให้อุ๋งอิ๋งเด้อจังซี่นี่เห็นบ่มันถือว่าผิดเด้ครับอย่าไปหลงเชื่อเด้อแบบนี้แม่นบ่
ดู
แม่นบ่ล่ะ อ่าหยุดเลยหยุดเลยอ่าฮักก็คือฮักแต่ว่าคันสิโอนต้องเป็นบัญชีแม่น้อยเท่านั้นแม่นบ่ล่ะนี่ครับ มาพูดคุยวิเคราะห์กับหัวหน้ามองครับ อืม นี่ครับ บอสโจเราก็เดือดอีกรอบ <coughs> อ่าเห็นบ่ครับมีการยักยอกเงินเหมือนหมู่ผมวิเคราะห์กันนี่แหละครับโอนห้าร้อยให้น้องสามร้อยตัวเองเอาสองร้อยจังซี่ครับ อ่าแต่ว่านี่ผมบ่ได้เอ่ยถึงช่องผู้ใดนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่มันเป็นข่าวช่องนั้นช่องนี้ครับอ่าหลักๆนี่ครับบอสโจกำลังเดือดครับต้องเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดของเราด้วยครับ ตอนนี้นี่ผมก็หนามองกับวิเคราะห์กันแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะหมู่ผมก็โอนคือกัน
เราเอฟ ซี
อ่าผม เอฟ ซี บ่ในฐานะ เอฟ ซี
เอฟ ซี เนี่ย
อ่า
เราไม่อยู่ในพวก
แม่นบ่ล่ะ
ไม่หรอกบางที
คือจะเฮาไปซื้อเสื้อซื้อหยังนี่บัญชีแม่หน่อยเฮาก็สบายใจแม่นบ่ล่ะโอนทำบุญทำหยังกับบัญชีแม่หน่อยจังซี่เฮาก็สบายใจแม่นบ่เงินถึงมือน้องเนาะ <coughs> แต่ตอนนี้มันบ่แม่นเด้แม่นบ่ล่ะ มันหลายช่องโพดเนาะแต่ละช่องก็ว่าฮักน้องฮักน้องแต่ว่าปักเลขบัญชีไลฟ์สด
ในในเมื่อซื้อเสื้อมาแล้วมันก็กลุ่มบ้านฮักฟ้าใสก็ช่างมันขึ้นชื่อฟ้าใส
อืม <coughs> เอาบ่ว่ากันไปหมู่เฮานั่นแหละ
อืม
นี่ครับ
ขึ้นชื่อเมื่อน่ะ
แต่ละชื่อแต่ละหยังเด้อครับที่บอสโจเอ่ยชื่อเข้าไปเบิ่งเด้อครับสิผิดสิถูกกันนั้นบ่ฮู้นำกันครับแต่ว่าหมายถึงว่า นี่ครับ บอสโจเราก็วิเคราะห์นะครับเราก็เป็นห่วงครับเพราะว่ามันเป็นสองวงครับสองวงวงหนึ่ง เอฟ ซี วงหนึ่งวงสองก็คือสาวน้อยล่ะครับสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง อ่าบ่แม่นว่าไปอยู่บ้านฮักอีกกลุ่มหนึ่งแล้วมาโจมตีอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจังซั่นมันก็บ่ถูกต้องคือคือบอสโจเราว่าครับ นี่ครับหัวหน้ามองหัวหน้ามองเราก็วิเคราะห์กันล่ะครับบางเทื่อมัน เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับช่องนั้นช่องนี้เออ ก็เห็นแต่บอสโจแล้วโพสต์แล้วครับหลายๆช่องให้
รีโมทเราก็ไม่ถอดไง
เอฟ ซี เป็นหูเป็นตา
ริมอ่า
<coughs> นี่ครับ
เขาสั่งเสื้อไป
อ่านี่ครับหัวหน้านี่ครับ
เขาเขาก็เริ่มเด้งออกเด้งออกเนี่ยออกจากกลุ่มเนี่ย
อ่านี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ
ออกจากกลุ่มเนี่ย
นี่ครับข้อมูลครับเห็นบ่ครับหมู่ผมบ่ได้มั่วนะครับนี่ครับ
อืม
อ่าหัวหน้ามองเราก็สั่งเสือกันหมู่ผมกับ เอฟ ซี กันนะครับ
แต่ว่าเนี่ยเออ
อ่า บ่ฮู้ว่าเสือกลุ่มใดกลุ่มใดเป็นกลุ่มใดหรอกครับเออหมู่ผม
กลุ่ม เนี่ย นี่ที่ที่สั่งซื้อเนี่ยเป็นชื่อมันเนี่ย
<coughs> อ่าเห็นครับนี่ครับ
แต่อย่างเงี้ยมันก็เออไม่ไม่มีปัญหา
อันที่สี่ก็บ่มีปัญหาแม่นบ่ล่ะคันตัวใดมัน
เออ
มัน มันบ่ชัดเจนก็แม่นบ่ล่ะอ่านี่ครับเห็นบ่ครับ
อันนี้คือสนับสนุนเขา
ของผมนี่ครับ เอฟ ซี ตัวยงครับสั่งผ่านบัญชีแม่หน่อยครับ เงินถึงมือน้องแน่นอนครับสนับสนุนน้อง ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับ เอฟ ซี ตัวยงนะครับจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจหมู่ผมเนี่ยครับหมู่ผมก็ช่องน้อยๆครับเนี่ยเฮ็ดกับหัวหน้ามองนี่ครับด้นอย่างเดียวครับบ่มีหยังครับบ่มีซิกแซกครับบ่มีตัดต่อครับบ่นัวหัวมวนจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจหมู่ผมนี่เด้อครับเห็นบ่ครับเราเปิดไลน์ให้เบิ่งครับนี่ครับ สร้างเสือครับ จะได้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับฝากเป็นหูเป็นตาซอยบอสโจเด้อตอนนี้ให้กำลังใจเราครับ ล่ะผู้ใด บักหมุดช่องใดที่เขาไลฟ์สดแจ้งผ่านบอสโจได้เลยนะครับ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจทุกทุกทีมครับวงหนึ่งวงสองครับ จากใจ เอฟ ซี ตัวยงนะนะมองเนาะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณครับ